ยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลไปนะพี่นุ้ยก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็ร้องมาได้นะก็พี่นุ้ยกำลังฝึกร้องนะคะเพราะว่าทำคลิปด้านอื่นก็ไม่ปังนะยอดวิวคนดูของพี่นุ้ย พี่นุ้ยจะร้องเพลงสาวเพชรบุรีนะคะร้องผิดก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าพี่นุ้ยกำลังจะฝึกร้องนะคะเพื่อนๆ ทอดเขา วัง ยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ได้ร้องไปแล้วนะคะสาวเพชรบุรีแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนบ๊ายบายบายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเล็บดูนะเผื่อเราจะไปแนวนี้ได้ จะได้มียอดวิวปังๆเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างนะคะเพื่อนๆคะก็พี่นุ้ยขอ <laughs> ไง มีสอง ใจ ก็ร้องจบ จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ไง มีสอง ใจ ก็ร้องจบนะเผื่อเราจะไปแนวนี้ได้ จะได้มียอดวิวปังๆเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างนะคะเพื่อนๆคะก็พี่นุ้ยขอ <laughs> หากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน นะเผื่อเราจะไปแนวนี้ได้ จะได้มียอดวิวปังๆเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างนะคะเพื่อนๆคะก็พี่นุ้ยขอ <laughs> ท้อบุญลูกมีเพียงดอกหญ้า วาสนาก็น้อยนะคะหลักสิบเองนะคะพี่นุ้ยก็เลยเออหันมาลองร้องเพลงดูหนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฟ้านะคะสาวเพชรบุรีนะเพราะว่าบ้านเกิดพี่นุ้ยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีพี่นุ้ยเป็นเอ่อบ้านเกิดพี่นุ้ยอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะตอนนี้พี่นุ้ยก็ได้ love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ท้อบุญลูกมี เพียงดอกหญ้า วาสนานั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้ว จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ได้ร้องไปแล้วนะคะสาวเพชรบุรีแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนบ๊ายบายบายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love นะเผื่อเราจะไปแนวนี้ได้ จะได้มียอดวิวปังๆเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างนะคะเพื่อนๆคะก็พี่นุ้ยขอ <laughs> ใหญ่ ไม่มา หาเลยนี่เกือบจะปี ที่ ไง มีสอง ใจ ก็ลองจน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ หวัน love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลหนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฟ้า จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง จบแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่รู้พี่นุ้ยก็ร้องไปนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตกหล่นเอ่อหรือคำใดเอ่อผิดพลาดนะคะสาวเพชรบุรีนะเพราะว่าบ้านเกิดพี่นุ้ยเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีพี่นุ้ยเป็นเอ่อบ้านเกิดพี่นุ้ยอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะตอนนี้พี่นุ้ยก็ได้ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง จบแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่รู้พี่นุ้ยก็ร้องไปนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตกหล่นเอ่อหรือคำใดเอ่อผิดพลาด love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าฟังก็ทนฟังนิดนึงนะเพราะว่าเสียงพี่นุ้ยอาจจะแบบ ไม่ smooth นะเหมือนกับแบบพี่นุ้ยมีเสมหะด้วยนะประมาณนั้นนะพี่นุ้ยก็ได้ร้องไปแล้วไปนะพี่นุ้ยก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็ร้องมาได้นะก็พี่นุ้ยกำลังฝึกร้องนะคะเพราะว่าทำคลิปด้านอื่นก็ไม่ปังนะยอดวิวคนดูของพี่นุ้ยที่รอเช้า เย็น มอง ยอดเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจฉัน บุรี คบกัน ปีกายก็เมืองเพชร love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เขา วัง เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ หวัน ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ไปนะพี่นุ้ยก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็ร้องมาได้นะก็พี่นุ้ยกำลังฝึกร้องนะคะเพราะว่าทำคลิปด้านอื่นก็ไม่ปังนะยอดวิวคนดูของพี่นุ้ย เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจ หวัน ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง เขา วัง ดูนะเผื่อเราจะไปแนวนี้ได้ จะได้มียอดวิวปังๆเหมือนเพื่อนๆเขาบ้างนะคะเพื่อนๆคะก็พี่นุ้ยขอ <laughs> จึงมาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอ ง ก็น้อยนะคะหลักสิบเองนะคะพี่นุ้ยก็เลยเออหันมาลองร้องเพลงดูจบแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่รู้พี่นุ้ยก็ร้องไปนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีตกหล่นเอ่อหรือคำใดเอ่อผิดพลาดฝากรำพันถึงเพชร บุรี เขา วัง love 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 เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ยอดเขาสูงขอตั้ง จนเสียดฟ้า ก็น้อยนะคะหลักสิบเองนะคะพี่นุ้ยก็เลยเออหันมาลองร้องเพลงดู ท้อบุญลูกมี เพียงดอกหญ้า วาสนา ไง มีสอง ใจ ก็ลองจบขอ ทำสักคำ จึงมาเป็นรอง